กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
สบายดี โดย
กลับมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้ากับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะนั่งอยู่ที่สุยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็อยู่
อ่างน้ำสุย
แม่นอ่างน้ำสุยอยู่ทางเมืองจำพรเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ก็หากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนใดเนาะสนใจอยากมาเที่ยวอยากมาหลิดมาชมก็
มานั่งชมบรรยากาศชิลๆเนาะ
สามารถมาได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ ยินดีต้อนรับเบิดสุขุสุคนแหละเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็บ่แม่นช่วงสงกรานต์คนก็บ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้อง ถ้ายามช่วงสงกรานต์นี่ หลายเนาะ ก็อันนี้ก็เฮาก็สิพากันเดินทางไปที่ หอไตรปิฎกเนาะ
วัดหอไตรปิฎก
หอไตรปิฎกพ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่า
แวะกิน แวะกินข้าวก่อน
แม่นแวะกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ ต้องเติมพลังก่อนไป
<laughs> โดยบ่บ่ต้าเว้าไวเว้าหลายโพดเนาะบ่อันสาวสามีเพิ่นจนอ่า
เป็นไง
บ่เว้านำบ่ทันเนาะขนาด
บางครั้งก็ต้องหลีกทางเพิ่นเว้าหรือบ่ก็ญาดเว้าเลยซะ
<laughs> เนาะ
ก็ซั้นก็บ่ได้เว้าหั้นนะ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าว้ายเนาะอย่าเว้าสนกันหลายเพิ่นว่าอยู่เนาะบ่ต้าเฮง
ไผก็อยากเว้าเดะ หลายคนหลายคำเว้าเดะ
<laughs> ไปก็อยากเว้าเนาะ มาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินข้าวนำกันบัดนี้
มาเด้อแวะกินข้าวก่อนพาไปทำบุญต่อเนาะ
ข้าวก็
ทำบุญแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจก็ต้องอิ่มท้องนำนะ
โดย แม่น ข้าวผัดเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวผัดแล้วก็อ่าตำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้าวผัดกุ้ง
<laughs> อันนี้ก็อ่าสามีเพิ่นก็ยังมักของทะเลคือเก่าแม่พี่น้อง
ตำทะเลมีกุ้งกับปลาหมึก
ตำทะเลตำปลาหมึกเนาะโอ้โห
โดย
ว่าเมื่อคืนนี่ก็กินตำปลาหมึกกินอันกินปิ้งกุ้งเนาะกินปิ้งกุ้งกินปิ้งปลาหมึก
เอ้าอันนั้นกินปิ้งเนาะ กินปิ้งบัดนี้มากินอันโตเป็นตำเป็นนี่ตึม
เออบัดนี้กินตำมันบัดนี้
แม่น
แล้วก็กินข้าวพร้อมบ่ต้าข้าวแล้วก็ยังกับปิ้งปลาพร้อมบ่
คือตอนนี้นั่งนั่งท่า นั่งท่าปลานึ่งบักนาวเนาะ
โอ
สั่งไปสาม้เมนู
เนาะ
ยังปลานึ่งบักนาวบัดเนี้ย
มานำมานำสามีนี่แน่นอนหลายไปพี่น้องเอ้ย
กินหลายต้องสั่งหลายอย่างแหน่
แม่นแบบ แบบบ่ต้องเป็นห่วงเนาะเรื่องหิวข้าวหิวน้ำนะเพิ่นเลี้ยงเต็มที่นะอู้ยว่ามาเด้อเนาะพี่น้อง
สั่งเต็มที่ นั่งขัดสมาธิใส่อย่างคักเลยเนาะ
อือหือ แม่นเพราะว่า
เพราะว่านั่งนำตูบเดะ
ยูทูบอยู่ห้านนะบ่มีกระโตกกระเตียนหรอกเนาะ
เลย ชิลๆสบาย
ขออนุญาตกินนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หมูทะกินปลา
แม่นแม่น คำใดที่ว่าบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะ <laughs> แล้วก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิติดเหลืองหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าติดลิขสิทธิ์หรือบ่ได้นี่เนาะเพราะว่า
เพิ่นก็เปิดเพลงเนาะ
อ่า มีเพลงนะก็ ฟังเบิ่งเนาะ <laughs> มาเด้อมาเด้
ฟังเพลงบรรยากาศชิลๆเว้ย
อ กิน กินนะข้าวผัดกับ กับตำเนาะบ่ตาเฮ็ดผักกะเล
หมู่สั่งข้าวผัดมากินกับปลานึ่งบักนาว เพิ่นกินกับตำแล้วทางนี้ ปลาบ่ทันมา
แต่คนก็ถือว่าหลายพอสมควรนะ ถ้าเป็นอันยามบุญนี่โอ้ย
<laughs> นึ่งต้มอยู่แนมส่งสัญญาณให้มาค่าว่าจะได้กินแล้วบ่เนาะ
สามีเพิ่นอันสั่งปลาหนึ่งนาว
เอ้าสั่งมากินกับข้าวผัดเนาะ
บ่ต้า อืมกินผ้าบ่ต้าเนาะ
คือคือที่จริงนะสั่งเป็นยำทะเลแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดผิดมาเนาะเป็นตำทะเลก็เลยแบบเอา
อืม เอาเนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าถ้าเราสิไปให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ก็หนึ่งก็เสียเวลาเพิ่นน่ะนะ
<laughs> บ่เป็นหยัง โอ้ยเพิ่น เสียเวลากับอีกอย่างกับลูกค้าก็หลายได้สั่งตามคิวอยู่แล้ว
ต้อง แม่นๆเราก็เอาใจเพิ่นใส่ใจโตแน่เนาะเฮ็ดใดมันผิดพลาดแล้วนะกินเนาะ <laughs> คือบ่ต้าเว้าแหละบ่ต้าเป็นคนแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง
เผ็ดค่ะ
<laughs> สั่งง่ายกินเฮ็ดได้ซะเคยได้บ่พี่น้องสั่งข้าวเปียกได้สั่งเผลอแล้วให้ข้าวเปียกเนาะสั่งสั่งข้าวเปียกให้เผลอ
มือสั่นอืมคนถึงบ่
ก็มีเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักคนย่ำเสียงดังพุ่นน่ะแต่บังเอิญเนาะบ่ต้าว่าย่ำเสียงดังซ้ำบ่แม่นพี่น้องก็ยังมักคือเก่าอยู่บ่หึ
เฮ็ดหูบ่ได้ยินเอาเด้อ เฮ็ดหูบ่ได้ยินเอาดอก
เจ็ดกูหูอย่างงี้เอา <laughs> เป็นจั่งใดคือว่ามักแท้ๆปลาหมึกกับกุ้งฮะ
เอ้า
แบบกินแล้วแบบ
ก็แนวมักกินเนาะ
ชื่นใจแล้วบ่
แซ่บ
แซ่บพุ่นน่ะเนาะ
อย่าว่าหาเด้อจอนเสือให้ก่อน
ฮะ
<laughs> อย่าว่าหาเด้อจอนเสือให้ก่อน
จอดไว้เนาะ
<laughs> จะกินเต็มที่
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมีเวลาเทื่อหนึ่งบ่แม่นพี่น้องเอ้ยก็พากันถ่ายคลิปไว้เนาะ
แม่นอาจสิหลายคลิปแหน่เนาะเพราะมีวันอาทิตย์
<laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าเอ้าเราก็ไปหลายที่หลายบ่อนนะแล้วก็แต่ก็สิมามื้อนี้ก็แม่
พาพาเลาะชมสถานที่ต่างๆเลยเนาะ
แล้วก็
ทำบุญนำพาเที่ยวนำ
โดยอย่างน้อยก็ฮอดยามดำนาก็สิบ่มีเวลาพาเพิ่นมานะมื้อนี้ก็เพิ่นก็อยาก
นี่ อัดคลิปก็มีแต่นำไร่นำนาเราเนาะ
แม่นถวายเพิ่นก็อยากถวายน้ำแหน่จั่งซี้นะกาบกุ้งนี่กินได้บ่เนาะ
อ้าวคันมันบ่แข็งก็ยำเลยเนาะ
เออ
แต่สามีว่าสามีบ่กินดอกมันแข็ง
แข็งบ่
จะได้แขวบ่ตาสิเป็นเหล็กเนาะเห็นยำดังกรุบๆอยู่
<laughs> เว้าไปเนาะพี่น้องมันก็เกินไปเนาะ
เอาที่สบายใจ
<laughs> โดยโดยเนาะเพิ่นเพิ่นก็รู้จักเด้เนาะ
เอฟซี บ่
<laughs> โด
<laughs> กินข้าวเด้อ
ย กินข้าวกินข้าว
เขาเอิ้นหยอกซุจัง
ถ้าถ้าเป็นเบาลี่นี่เพิ่นยังสิรู้จักหลายเนาะ
โอ้ เอฟ ซี แถวซุยนี่แฮ่งหลายเนาะเพราะว่าบ่ลีเพิ่นแฮ่งมาดุหั้นนะ
แม่น เบาลี่เพิ่นมาทัวร์แล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮาต้าก็คนสิบ่ค่อยรู้จักปานใดเนาะเพราะว่าแต่ไปทางสายบุญแหน่พ่อแม่พี่น้อง
สายบุญนี่ผัดอ่าเด็กวัยรุ่นเนาะก็สิแบบ
แม่นวัยรุ่นเพิ่นก็มักเฮฮานะ
ปาปาร์ตีเฮฮาหั้นนะ
เขินข่อยบ่
เป็นหยัง
เขินข่อยบ่คือกินคำน้อยครับ
กินจนแก้มฟุ้งคำน้อยวะ <laughs> แก้มออกมาทางขางคำน้อย ยอมยอมถาปลา
แบบ
ไปยัง
แบบเพิ่นมาแบบเพิ่นมาเหมาเลยนะพ่อแม่พี่น้องแบบมาแบบมาเช่าที่เลยเนาะ ตามที่บ่ต้าสังเกตเบิ่งนะ เพราะว่า เพิ่นก็มาเช่าแล้วก็สร้างเป็น บ่อนร้านกินดื่มเนาะหรือว่าร้านอาหารตามสั่ง
ว่าไงก็คือเซ็นสัญญาเป็นปีปะ
เนาะสิประมาณนั้นแหละนะ
เซ็นสัญญาเป็นปีแบบหมดสัญญาก็ต่อถ้าบ่อยากต่อก็คือไปตันแม่นไปตั้งร้านบ่อนใหม่แม่นๆ
เออ ยกเลิกเนาะเอาให้เจ้าอื่นเข้ามาว่าซั่น โอ้ แต่มันได้ขายดีเด้เนาะ สามีเพิ่นน่ะอยากท่ากินกับพร้อมปลาพร้อมเนาะแต่บ่ต้าว่า ปล่อยกินไปท่าเนาะเพราะว่าสิบสองโมงแล้วเอาได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าสั่งข้าวผัดกินกับปลาหนึ่งมะนาวเลยจ้ะ
ฮ้อนท้องเนาะ อยากสั่นเลยเนาะ
วันอาทิตย์เพิ่นก็ คนก็หลายอยู่เนาะเพราะว่ามาแต่ทางนั้นทางนี้ก็มาแวะกินข้าวหั้นนะ
ส่วนหลายกับพนักงานเพิ่นแน่นะเพิ่นกับมื้อพักผ่อนฮะ
เลย แม่นวันพักเพิ่นก็สิไปทำบุญเล่นเที่ยวคือกันนี่แหละก็มาแวะกินข้าวกินน้ำนั่งชิล
เพราะว่าไผก็ ถ้าสิตั้งหน้าตั้งตาใช้แต่งานหลายก็
ๆบ่ได้เนาะ
แม่นโดยที่แบบบ่มีเวลาพักผ่อนเนาะ
ชีวิตคนเราต้องพักผ่อนชาร์จแบตตัวเอง
แม่นๆ
อีกอย่างก็คืออ่างน้ำซุยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของแขวงแขวงแขวงเราอีกแห่งหนึ่งเนาะ ที่หลายผู้หลายคนเพิ่นก็มาหั้นนะ
อ่างน้ำสุยเนาะ
แม่นอ่างน้ำซุย
อืม อ่างน้ำสุยเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ต้าก็แต่ก่อนก็บ่เคยอันแบบ มาหลิ้นมาเที่ยวปานใดดอก ก็แบบ ก็เคยมาสุยนี่เท่าที่จำได้เนาะพี่น้องในปีสองพันสิบแปด ประมาณนี้แหละ
แต่ยังเป็นวัยรุ่นเนาะบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วบ่ค่อยมาบ่
แต่ก็ค่อยแบบผ่านทางเนาะไปมาทางนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางไปสุยก็พอดี ไปทางบ้านลำพันธ์น่ะนะ ไปทางบ้านอ่า ลุงไก่เพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ้านนั้นเอื้อยหยังเนาะผู้ที่ว่าเนาะ
บ่ต้าคำน้อยเด้อนี่
คำน้อยว่าอืม
คำน้อยเด้อนี่
ลุงไก่ลุงก้องเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ บ่ได้เข้าไป เยี่ยมไปชมบ่ได้เข้าไปอัปเดตเพิ่นแต่เฮิงแล้ว เพราะว่า ครับ
ยังบ่มีเวลาเข้าไปบ่
แม่นๆอ่าลุงไก่เพิ่นนี่เป็นคนขยันได้พ่อแม่พี่น้อง เท่าที่อันว่าบ่าวต้าเนาะสัมภาษณ์แล้วก็ ถามกับอันชาวบ้านเพิ่นจังซี่นะ ขยันอยู่แล้วก็คนน้ำตาตื้นพร้อมเนาะเว้าหยังแล้วก็ให้ซี้หั้นนะ
คนแบบมีความคอยในใจเนาะ
แม่น
เว้าสะกิดหน่อยหนึ่งก็น้ำตาคลอยแล้ว
มาเด้อเนาะพี่น้องกินเบิดแล้วบ่
กินข้าวเที่ยงกันมาแล้วบ่
<laughs> ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วจะเผาญาติกันได้เนาะ
หยัดคำว่าพอยังสิมัดปลาหมึกลง หยัดของกินนำพุ่นนะ
ญาติปลาหมึกเพิ่นเพิ่นปลาเขียวโลดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ต้านี่ถ้าอยากเข้านี่ คิดเห็นอีหยังก็คือแซ่บผมพี่น้องแซ่บเบิด แต่ถ้าสิให้แบบว่า มีอาหารโปรดหรือว่าแบบอาหารหลักๆอะไรนี่ก็ ก็บ่ปานใดนะ
มีหยังกินได้หมดติ
แม่น
เมนูหลักๆนี่มักกินหยังอะ
ยังว่าว่าอยู่ลางเทื่อก็ยามดังเข้านะ คิดเห็นแต่เขาบ่เฒ่าเพิ่นกินซอยจุอะนะ
เดี๋ยวเคยจูนะ
แม่น แบบอ๋อจ้ำที่อะเนาะ
อันนี้บ่กล้ากินดิบก็เลยบ่กินดอกบ่จอยเป็นพยาธิตายก่อน
บ่กล้าบ่ เออ เออ <laughs> มันก็คักแล้วเนาะ
เห็นคนอื่นกินน่ะเป็นตาแซ่บแต่เจ้าของบ่กล้ากินดอก
บ่กล้าบ่
บ่
บ่ต้ากล้าเลยเนาะอยากให้อยากให้อันกินอยู่บ่ สามีเพิ่นเคยห่วงบ่ต้านะ
บ่บ่อยากให้กินดิบเนาะเพราะว่า
บ่ให้บ่ต้ากินดิบเนาะ
พยาธิพะเยาหั้นนะ
บัด บัดของมักซ้ำ
ขึ้นยังหัวตอนนะกินลาบหมูบ่ กินถูกแรงตีมือบ่ตากำลังสด
เนาะ
<laughs>
กำลังกินแซ่บอยู่แบบตีมือเนาะ บ่ให้กินเพิ่นว่า แหมได้แล้วเนาะพี่น้อง ปลาหนึ่งบักนาวมาแล้วอ่าขอบใจขอบใจ ตูดตูดได้บาทนี่ อันนี้เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆสามีเพิ่นน่ะเนาะเพราะว่าแขนเพิ่นสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นได ปลาหนึ่งมะนาวแม่นแกนสั่นต้องเอามาใกล้
แน่นอน
หอมผักเนาะ
อันนี้เพิ่นให้บีบบ่ อะ
บ่บีบก็ได้เพราะว่าเพิ่นใส่เอหนาซื่อๆเพราะ
โอ้
น้ำมันซุปก็นั่นเองแล้วนะน้ำซุปว่าซั่น <laughs> น้ำอันราดปลานะ
อ่างก่อนเนาะ นี่เนาะก็บ่แพงดอกพ่อแม่พี่น้องตัวละสามสี่สิบพันกีบแล้วเนาะ
แน่ใจบ่ หกสิบ
<laughs> หกสิบพันกีบ
ตัวละหกสิบ
<laughs> ประมาณนี้แหละเนาะ
กินได้เลยบัดนี้
ก็ ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ท่าเขามา ประมาณนั้น
โดนๆกินเทื่อนะโอ้ถ้ากินกูมื้อนี่ก็บ่ไหวแล้วสามีเอ้ย
โหขับละแสนบ่ไหวเด้อ
น่าใครดอกสามีเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้เนาะ
อ้าวสั่นบ่ บ่ตาจกสามีเลี้ยงคือเก่าค่ะ
เฮ้ย หารกันเนาะ
<laughs> คนครึ่ง
คนเคิง อย่างน้อยเพิ่นก็คอมเมนต์นะมาบอกว่าตาอีกแล้วเนาะ อย่าให้สามีจ่ายหลายว่าซั่น ว้าย
ลูกเลี้ยงบ่ตาเป็นคนจ่าย
<laughs> เอาหยอกสิดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อือหือ
กำลังร้อนๆเลยเนาะ
ถือว่านัวแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยหมูพอปลาหมึก
แซ่บก็คืออร่อยเนาะ <laughs>
คืนแห้งขี้ไรอยู่เนาะ
แม่น
หลาย คนแถวเขตใกล้กลางคืนสิมาหลิ้นหลาย
มาไม่พอ
มากินข้าวนำซุมเรานะ
กินบ่
พอแล้วล่ะ
เพราะว่า พอเป็นอย่างนี้เนาะ ระหว่างแบบปลาหนึ่งมะนาวกับ อ่าปลาเผาแล้วก็ ปิ้งนี่ตัวใดครับ หรือว่าแบบทอดแล้วก็ราดน้ำพริกจังซี่นะแซ่บคนละแบบเนาะ
แซ่บแซ่บคนละแบบนะ แซ่บคนละแบบกินได้ทุกอย่างถ้าเมนูปลาน่ะก็มักคือกัน
อ๋อ คือบ่าวต้าเว้าแล้วเนาะบ่าวต้าแซ่บเบิดทุกอย่างนะกินได้เบิด บ่ได้เลือกสุกดิบกินได้เบิด
ดิบนี่ขอผ่านเด้อในบ่ปานใด
ถ้าแบบมาหลายๆคนนี่ ยังสิคักเนาะ แบบ
ม่วนเลย
เขาหก
อืม
หลายบ่อนแหละ
หาหาเวลาแบบ มาครบทีมน่ะยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบเอาบ่าว แสนนี่นะ บ่าวแสน แล้วก็บ่าวจิตสาวนางสาวกิ่งคำซี้นะ แบบบางมื้อแบบผู้หนึ่งว่างแบบผู้หนึ่งบ่ว่าง
ไปเมื่อก่อนบัดนี้น้อยออกมา
โดยโดย
โดย
<laughs> เดินทางปลอดภัย <laughs> พอเพิ่นก็มานั่งเล่นนำพ่อแม่พี่น้องแต่บ่าวต้าก็บ่มีมือกล้องเนาะก็เลย
ก็เลยบ่ได้หันให้เพิ่นนำ
บ่ได้อวยให้ โดย
เพิ่นมาเป็นครอบครัวเนาะเพิ่นมาแต่เวียกเพิ่นก็มาแวะกินข้าวแบบนี้
มา โอ้ยตกใจเนาะคิดว่าผ้าดัง
พอทำก่อนลง
อ่า
อากาศเริ่มดีเนาะแบบครึ้มๆคือฝนสิตกอะ
เผ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่กีกๆกากๆแน่เนาะ
เป็นหวัดกับหมองว่าซั่น ใช่ว่าสิบ่ยำดัง ถ้าจะท่วงในนี้ก็
เอฟเฟกต์เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ตาชินน่ะ ก็มีสิเว้าได้แต่ก็อย่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
เคยกินไผกินมันแล้วติ
แม่น เพราะว่าเราสิไปดัดจั่งใดเนาะ ในมื้อหนึ่งมันก็กลับมาคือเก่า <laughs> จากมื้อสิซื้อมื้อหนึ่งเนาะ ซื้อมื้อหนึ่ง
อิหยัง
ปลาเนี่ยเนาะ
ปลาหนุ่มน้ำอะ
แม่น ซื้อเมื่อกันหนึ่ง บ่าวต้าก็เคยนึ่งอยู่เนาะ ปลานึ่งมะนาวแต่มันก็ คือว่าอะไรเฮาก็มันคือปลานึ่งมะนาวมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นคนหนึ่งนะหนึ่งแล้วล่ะใช่ใช่อัน
แม่น
เนื้อมันหอมเนื้อมันนัวในหนึ่งก็ได้เนาะแต่ขึ้นกับน้ำจิ้มคือเก่า
เพราะว่าผู้ใดนึ่งมันก็สินึ่งได้ดอกแต่น้ำจิ้มมันนี่มันก็สูตรของไผของมันคือว่า
เออปลาดองน้ำปลา
กุ้งดองน้ำปลาเนาะแม่พี่น้องบ่าวต้าก็
อ๋อ
เคยลองทีหนึ่ง
เป็นไงแซ่บอะ
ก็คักอยู่นะคักอยู่ นี่ก็ได้กินแต่อยู่ไทยแม่เนาะ เฒ่าแก่เพิ่น พาไปกินพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะได้กินได้ลอง เพิ่น
แซ่บแฮงติดใจจะมาเฮ็ดกินเองติ
แต่ก็อยู่อยู่ทางบ้านแบบบ่มันบ่มีกุ้งสดเด้เนาะ อยู่พุ่นบัดโตเป็นๆเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็ปอกเปลือก แช่เลยเนาะ แช่โซดาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามีค้ากินข้าวบ่เว้าอิหยังพ่อแม่พี่น้อง
เข้าคาปาก
คาปาก เว้าเพิ่นก็ เว้าเก่งพอสมควรนะเนาะสงสัยหิวข้าวแฮง
แต่ว่าบ่เก่งเท่าเบาต้าดอก
อืม
คันสิได้เว้าก็พอได้ญาติเบาต้าเว้าได้เว้าอยู่นำนะ
อืม
เผ็ดคักเนาะบัดนี้
เย็นแล้ว
คือฝนกำลังสิมาเนาะมันแดดอ้าวๆแล้วพัดบดบ่ได้ก็เป็นมวลเมฆหั้นนะ
ฝนนี่มามาเกือบจะคุมื้อเด้ ผมค่อยแข่งคุมื้อนะ ก็บ่แสนว่านี่ก็แข่งฝนบางแห้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องของอยู่ของกินนี่บอกไว้เลยช่วงนี้นี่ ของในตลาดก็ราคามันแพงอะนะ แล้วก็ มันก็สิแพงๆขึ้นกว่าเก่าอีก แต่เก่าเนาะใช้น้ำมันรถพ่อแม่พี่น้อง มื้อ มื้อหนึ่งห้าสิบพัน เดี๋ยวนี้มื้อละแสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใครแต่สามีขี่รถรับส่งเนาะ
โอ้
ซั้นรถจักรตัวเองก็เปลืองเติบอยู่ดอก
ไปงานได้
แม่น
อืมขอบใจขอบใจเนาะ
บริการอย่างดี <laughs> เผ็ด
แล้วก็เอาน้ำมากินอ่ามามาเอ้ยงานเบิดเด้อบัดของไทยเริ่มอย่าเริ่มอิ่มแล้วเนาะ
เริ่มอืดแล้ว
เพราะหันน่ะยังพากันหวงข้าวอยู่เด้
ปานนั้นเพิ่นว่าอยาก อั่น ย้านข้าวหมด รู้บ่ย้านข้าวหมด
บ่าวต้าเว้าอยู่เนาะสามีนี่ตาใหญ่กว่าท้องว่าแล้วว่านะ
กินกินไปเริ่มอืดแล้วบัดนี้ โย่ พวมหิวเนาะ สั่งอาหารพวมหิวนี่สั่งหลายเติบ
สะอ่อนเพิ่นเนาะเพิ่นลงมาแต่รถใหญ่แซวแซว
กินให้เป็นตาแซ่บตาแซ่บมันดูบ่ตะ
ฮะ
กินให้เป็นตาแซ่บตาแซ่บแหน่
แซ่บแน่เนาะ
แซ่บแต่เริ่มอิ่มละอืดแล้วบ่
อืมบ่ได้สิกินบ่แม่นพี่น้องให้สามีเพิ่นเว้าเนาะ
ถ้าแม่หากินเนาะ
<laughs> นิ่งกัน <laughs>
เว้าหลายจ่อยบ่ทันบ่ตา ฟ้าวกินแล้วบ่
อันเอาสามีเพิ่นเข้าช่องนำเทื่อใด เอฟ ซี บ่าวต้าหายไปนำสามีเบิดบ่แม่นพี่น้อง
ยังอยู่นำกันนี่ล่ะวะ
F เอฟ ซี บ่าวต้าถามหาแต่สามีเนาะ
น้อยใจบ่
<laughs> น้อยใจแล้วอะ
เป็น เอฟ ซี นำกันเบิดสองคนหั้นแหล้ว
พ่อหยอกเนาะพี่น้อง <laughs> อืมระหว่างปลาในกับปลานิลตัวใดแซ่บปลาเหลืองๆ
ปลานิลแหละแซ่บกว่า เพราะว่าปลาในซี้นแหลวเดะ
อืม
เฮ็ดกินบ่ค่อยแซ่บแต่ว่ามันงามหั้นนะ
มันจะคือปลาคาร์ฟเนาะลายอยากคล้ายๆกัน
หือ
สีเดียวคล้ายๆกัน
สีคล้ายแต่ว่าปลาคาร์ปตัวยาว
แม่น
ตัวใหญ่กว่า
สีเหลืองอ้ำลาบกันเลยพี่น้อง
ปลาในคำบ้านนาแบบโตตุกปุกอยู่ตาแพงตะมุตะมิ
ตัวสั่นเนาะ
ตัวอ้วน ตัวสั้นตัวอ้วน
เวลาเพิ่นไข่แห้งคักเว้ยพี่น้องท้องหักปั้น กินกินเนาะ เราฝนตกห้ำเลย ถ้ามากินบ่เบิดนี่สิมาห่อเนาะ
ให้กระเต็ก
ส่วนสามีเพิ่นห่อเลยได้อบัด ให้กระเต็กเพิ่นนะสามี
คอยกินไปใหญ่ก็มา
สามีน่ะเพิ่นทอมตนซื่อๆดอกเพิ่นเนาะ ถ้าจริงก็ว้าวว่าเธอเนาะ
อันนี้ขนาดอยู่ต่อหน้านี่พี่น้องขนาดลับหลังยังจักสิเว้าส่ำใดเนาะ
ฮะ
เว้าขวัญเก่งคือหยัง
อ้าวเนาะ เว้าคนก็เว้าตัวหน้าด้วยเนาะ ถ้าเว้าลับหลังก็ เขาสิบ่ฮู้อะนะ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้ว อืม เดี๋ยวคำเดียวเนาะ
คนต่างมาใส่จานหมู่ยังบ่ถึงเนาะ
แม่นบ่อืมแต่พอ อ้วนเนาะ ผมยังบ่เถิง
เมียกินไปหลายเติบเนาะบ่าวต้ารู้สึกว่าตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว
แม่น เริ่มอิ่มเริ่มเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เริ่มอิ่มแล้วก็หมดแล้วตอนนี้
ยังเหลือแต่ก้างดอก
เหลือแต่ก้างบ่าวต้าแฮ่งเหียก้างพู้นน่ะ
เออว่ะ ว่ะ ข้าวกินได้บ่เนาะบ่ต้าบ่ได้เว้าบ่ลีลาเด้เนาะ
เพราะว่ายังสิมีทางไปต่อเนาะฟ้าวกินแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวค่ำมืดก่อน
แม่นๆ สิไปทางอ่าหอไตคือบ่ต้าเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็จังได๋ซะอิ่มแล้วก็
ก็
จบคลิปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นจบคลิปพาไปต่อ
ก็คือ
อี พี หน้า
ก็ยาวพอสมควรได้คลิปเฮาก็เนาะ
โดยกินข้าวโดนเติบ
จังใดก็ เขามาเป็นกำลังใจให้อ่ากับอ่าบ่าวต้าสามีแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคแล้วซะเนาะจังใดก็คือสิได้ขอจบคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เอาไว้พบไว้พ้อกับอ่าบ่าวต้าแล้วก็อ่าสาวเมย์เพิ่นเนาะอ่าในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง
โดยในคลิปต่อไป อี พี หน้า
โดยโดยสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
ี
บ๊ายบาย